ติดตามเรื่องของสถานการณ์ชายแดนภาคใต้กันต่อนะครับ โดยกองทัพนั้นได้เสริมสร้างความเข้าใจกับประชาชนในพื้นที่ตามยุทธศาสตร์ของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรเพื่อสร้างความเชื่อมั่นนะครับและการมีส่วนร่วมของประชาชน วันนี้ไปติดตามภารกิจดังกล่าวของหน่วยเฉพาะกิจยะลาที่ 11 นะครับจากรายงานโรงเรียนของหนูครับ
เพลิงที่เผาผลาญโรงเรียนตาดิกาซุปลุสลามบ้านตาโละตำบลลิดลอำเภอเมืองจังหวัดยะลาก่อนเที่ยงวันของวันที่ 31 สิงหาคมที่ผ่านมาจนทำให้อาคารครึ่งไม้ครึ่งปูน 3 ห้องเรียนมอดไหม้เกือบทั้งหลังภายในพริบตา วันนี้หน่วยเฉพาะกิจยะลาที่ 11 ร่วมกับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 47 กำนันผู้ใหญ่บ้านครูนักเรียนและชาวบ้านในพื้นที่ออกมาพูดคุยให้กำลังใจกันและช่วยกันรื้อถอนทำความสะอาดซากอาคารเรียนที่หลงเหลือรอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เข้ามาปรับปรุงซ่อมแซมเพื่อให้กลับมาใช้การได้เป็นปกติ ร้อยเอกประมวลสมยางหัวหน้าฝ่ายกิจการพลเรือนหน่วยเฉพาะกิจยะลาที่ 11 บอกว่าการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าหน่วยทหารจะช่วยซ่อมแซมอาคารเรียนและหากจะสร้างขึ้นมาใหม่ก็ยินดีให้ความช่วยเหลือรวมทั้งจะมาช่วยสอนหนังสือให้กับเด็กๆด้วย ขณะที่กำนันตำบลลิดลบอกว่าแม้จะรู้สึกเสียดายกับการสูญเสียโรงเรียนของลูกหลานแต่ชาวบ้านก็ยังมีกำลังใจเพราะมีหน่วยทหารในพื้นที่มาคอยช่วยเหลือดังนั้นทุกคนจึงต้องให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่
ถึงยังไงก็แล้วแต่เนี่ยคือเราเป็นทหารในพื้นที่เนี่ยเรากับชาวบ้านในพื้นที่ประชาชนในพื้นที่เนี่ยผู้นำท้องถิ่นหมู่บ้านคือท่านกำนันแล้วก็ในส่วนของพรานมีชนเนี่ยก็ยังเข้ามาดูแลช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่
การเสริมสร้างความเข้าใจกับประชาชนในพื้นที่ถือเป็นภารกิจสำคัญตามยุทธศาสตร์ข้อที่ 1 ของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรเพื่อสร้างความเข้าใจและสร้างความเชื่อมั่นจากประชาชนให้เข้ามามีส่วนร่วมกับเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงานเพื่อเสริมสร้างความสันติสุขในพื้นที่ต่อไป ทีมข่าวศูนย์ประชาสัมพันธ์กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้ารายงาน